สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังที่ผมชอบมากๆ Drive ขับดิบ ขับเดือด ขับดุ เป็นหนังแนวแอคชั่นอาชญากรรมครับที่ดีมากๆ เรื่องราวของชายพูดน้อยที่ดูอบอุ่นคนหนึ่ง เขามีอาชีพเป็นนักขับรถให้กับเหล่าอาชญากร แต่แล้วเหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้เขานั้นต้องกลายเป็นนักฆ่าสุดโหดที่แสนซาดิสก่อนชมสปอยผมขอทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เราก็จะเห็น driver พระเอกของเรื่อง ซึ่งเขาเนี่ยไม่มีชื่อครับ พระเอกเป็นนักขับรถให้กับเหล่าอาชญากรที่จะทำการปล้นหรือว่าทำความผิดต่างๆ เพียงแค่บอกเวลาและสถานที่เมื่อลูกค้าลงจากรถเพื่อที่จะปล้น เขาจะหยุดรอ ห้า นาที ใน ห้า นาทีนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขารับเอง แต่ถ้าเกิน ห้า นาทีแล้วเขาไม่เกี่ยวซึ่งคืนนี้พระเอกก็รับงานมาหนึ่งงาน เขาไปที่อู่ซ่อมรถที่เขาทำงานอยู่ในช่วงกลางวัน ซึ่งเจ้านายของเขานั้นมีชื่อว่าแชนนอน เป็นลุงเดินขากระเพกคนหนึ่ง พระเอกมารับรถที่จะไปรับลูกค้า ซึ่งแชนนอนก็ได้อัปเกรดเพิ่มความแรงเป็น สามร้อย แรงม้า รับรองวิ่งกระฉูด เป็นรถเชฟโรเลตที่ฮิตที่สุดในรัฐแคลิฟอร์เนีย จึงมั่นใจได้ว่าจะไม่เตะตาแน่นอน พระเอกเนี่ยก็ขึ้นรถและขับไปยังที่หมาย และเมื่อไปถึงก็มีโจรสองคนที่รออยู่ จากนั้นพวกโจรก็เริ่มทำการปล้นบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม และเมื่อพวกโจรเริ่มเข้าไป พระเอกก็มัดนาฬิกาไว้ที่พวงมาลัย เพราะถ้าเกิน ห้า นาทีแล้ว เขาไม่เกี่ยว พระเอกเปิดฟังวิทยุ ซึ่งก็ได้ยินเสียงตำรวจที่แจ้งว่ามีเหตุร้ายการบุกรุก ตำรวจก็กำลังจัดกำลังมาที่พื้นที่นี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าตำรวจจะพูดอะไรกันเนี่ย พระเอกจะได้ยินทั้งหมดผ่านวิทยุของเขาครับ ไม่นานโจรคนหนึ่งก็วิ่งมา พระเอกรีบเปิดประตูรถ แต่ว่าโจรอีกคนกลับยังไม่มา ตอนนั้นก็มีเสียงไซเรนของตำรวจที่กำลังใกล้เข้ามา โจรคนแรกก็บ่นให้เพื่อนที่ช้ามาก ซึ่งวิทยุของพระเอกตำรวจก็บอกว่าประมาณสองนาทีก็จะถึงที่เกิดเหตุ ไม่กี่สิบวิต่อมา โจรอีกคนก็วิ่งมาขึ้นรถ พระเอกก็รีบออกรถทันที ในวิทยุก็บอกว่าทุกหน่วยโปรดทราบ ผู้ต้องสงสัยขับรถอิมพาล่าสีเงิน รุ่นล่าสุด พระเอกขับรถมาได้ไม่ไกล ก็เห็นรถตำรวจต่อหน้า เขาจึงเลี้ยวไปซ่อนตัวที่ข้างทาง จนรถตำรวจวิ่งผ่านไป และในวิทยุก็บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเคลียร์ พระเอกเนี่ยก็ขับรถออกมา ซึ่งทางตำรวจก็ได้จัดกำลังสนับสนุนทางอากาศด้วย ตอนนี้พระเอกขับไล่หลังรถตำรวจอยู่ ก่อนที่เขาจะเลี้ยวขวาไปอีกทาง แต่แล้วฮอด้านบนก็เห็นรถของพระเอกเข้า พระเอกเร่งเครื่องเต็มที่บนถนนของ แอล เอ ยามค่ำคืน เขาไปหลบใต้สะพาน ซึ่งฮอก็บอกว่ารถต้องสงสัยหายไปแล้ว และตอนนั้นก็มีเหตุการณ์ต่อสู้ที่อื่นพอดี ฮอจึงตรงไปที่นั่น พระเอกก็ขับรถออกมา เขาจอดอยู่ทางแยก ซึ่งก็มีรถตำรวจที่อยู่ฝั่งตรงข้าม พวกตำรวจเนี่ยก็แจ้งกันว่าพบรถต้องสงสัยบริเวณไฟแดง และเมื่อไฟเขียว พระเอกก็เร่งเครื่องเต็มที่ ซึ่งตำรวจก็เปิดไซเรนพร้อมเลี้ยวขับมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาขับไล่ล่ากันอยู่สักพัก พระเอกขับไปยังที่จอดรถใต้ตึก ซึ่งมีคนเยอะมากๆ จากนั้นเนี่ยเขาก็ลงจากรถทำการสวมหมวกเดินฝ่าฝูงชน และทำการถอดเสื้อตัวนอกออก ตอนนั้นตำรวจก็ขับมาพอดี เป็นเวลาเดียวกันที่พระเอกได้เดินสวนพวกเขา โดยที่ตำรวจไม่สงสัยอะไรเลย และนี่คือปฐมบทเริ่มต้นของ Drive ขับดิบ ขับเดือด ขับดุ ที่ผมนั้นกำลังจะสปอยครับ พระเอกกลับไปยังห้องพักสวมเสื้อแขนยาวรูปแมงป่องที่เป็นเอกลักษณ์ระหว่างขึ้นลิฟต์ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ขึ้นไปพร้อมกับเขาด้วยเธอชื่อว่าไอรีนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่พักอยู่ชั้นเดียวกันกับพระเอกแต่ทั้งสองเนี่ยแทบไม่รู้จักกันเลยซึ่งเธอก็คือนางเอกของเรื่องฉากตัดมาวันนี้พระเอกก็มารับงานเป็นสตันท์แมนในการขับรถของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งแชนนอนเจ้าของอู่นั้นก็เปรียบเหมือนผู้จัดการของพระเอกโดยเขาจะคอยรับงานและเรียกค่าตัวพระเอกก็ทำการสวมซิลิโคนเพื่อปิดบังใบหน้าซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของพระเอกที่มาทำงานสตันท์แมนคนของบริษัทก็ให้เขาเซ็นใบรับรองว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเจ็บหนักหรือว่าพิการขึ้นมาบริษัทจะไม่รับผิดชอบซึ่งพระเอกก็ยอมเซ็นเมื่อถึงเวลาผู้กำกับสั่งแอคชั่นพระเอกก็ขับรถและรถก็พุ่งล้มเข้าข้างทางตีลังกาไปสองทีเป็นการถ่ายฉากเดียวที่ perfect โดยที่พระเอกก็ไม่เป็นอะไรด้วยแชนนอนก็ชมว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากเลิกงานพระเอกเนี่ยก็ขับไปยังร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของเข้าบ้านและเขาก็ได้พบกับนางเอกแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสวยเพื่อนข้างห้องของเขาที่กำลังมาซื้อของกับลูกชายวัยประมาณสิบขวบแต่พระเอกกลับหลบหน้าแต่แล้วพอตอนจะกลับนั้นรถของนางเอกกลับเสียพระเอกเหลือบมองเขาคิดอยู่นานเกือบนาทีก่อนจะวางของไว้บนรถและเดินไปเพื่อช่วยเธอฉากตัดมาพวกเขาก็ขึ้นลิฟต์เพื่อไปยังชั้นของห้องซึ่งลูกชายไอรีนที่ชื่อว่าเบนิซิโอก็เอาแต่ยืนมองพระเอกแล้วก็หัวเราะพระเอกช่วยถือของไปวางไว้ในห้องนางเอกนางเอกก็รินน้ำให้พระเอกดื่มทั้งสองได้คุยกันเล็กน้อยจนทำให้เราได้รู้ครับว่าพระเอกนั้นอยู่ที่ แอล เอ มาสักพักหนึ่งแล้วแต่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ตึกนี้พระเอกเหลือบไปเห็นรูปของพ่อเบนิซิโอซึ่งนางเอกก็บอกว่าตอนนี้เขาติดคุกอยู่นางเอกได้ถามว่าพระเอกทำงานอะไรอีกฝ่ายก็ตอบว่าเขาเป็นสตันท์แมนขับรถนางเอกก็บอกว่าอันตรายน่าดูทั้งสองจ้องมองกันอยู่นานจนพระเอกพูดขึ้นว่าเป็นแค่งานพิเศษส่วนใหญ่เขาทำงานอยู่ที่อู่ที่เรซินาพระเอกก็ขอตัวออกมาฉากตัดมาแชนนอนนั่งคุยธุรกิจอยู่กับนายทุนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบอร์เนียโรสตัวร้ายของเรื่องนี้ครับซึ่งแชนนอนเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนธุรกิจหลังจากธุรกิจเดิมคือการประกอบรถเพื่อเข้าฉากแอคชั่นซึ่งมันรายได้น้อยมากตอนนี้เขาต้องการรถมือสองเพื่อจะไปตระเวนแข่งในสนามต่างๆโดยมีนักขับเป็นพระเอกซึ่งจะได้เงินเยอะมากเมื่อถึงรายการใหญ่แชนนอนเนี่ยก็ขอทุน สี่แสนสามหมื่น เหรียญโรสได้ยินก็ยกกล้วยให้ทันทีเพราะว่ามันเยอะมากๆแต่แชนนอนก็พยายามบอกว่าพระเอกเทพมากแค่เขาอยู่หลังพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้ไม่นานนีโน่เพื่อนของโรสก็เดินเข้ามาโรสจึงบอกแชนนอนว่าเขาจะไปคิดดูแต่ขอเจอกับนักขับคนนี้ก่อนฉากตัดมาที่สนามแข่งพระเอกเนี่ยก็ทำการโชว์การขับรถซึ่งพอโรสได้เห็นเขาก็บอกว่าฝีมือไม่เลวทั้งสองจับมือกันพอพระเอกเดินออกไปแชนนอนก็ถามว่าคุณคิดยังไง สี่แสนดอลจะเอาไหมโรสจึงบอกว่าเขาให้ได้แค่ สามแสน แลกกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แชนนอนตอบตกลงทันทีฉากตัดมานางเอกและลูกชายก็แวะมาที่อู่ที่พระเอกนั้นทำงานอยู่ซึ่งแชนนอนเนี่ยก็ไปต้อนรับขณะที่พระเอกกำลังซ่อมรถอยู่ข้างใน ซึ่งรถของนางเอกมันดับแต่ดูทรงแล้วเนี่ยเธอน่าจะแกล้งดับมากกว่าเพื่อจะมาที่อู่นี้พระเอกเนี่ยก็ยิ้มให้เธอทั้งสองได้ทักทายกันชันนอนก็ตกใจเล็กน้อยที่ทั้งสองรู้จักกันด้วยแต่พระเอกก็บอกว่าเปล่าแล้วก็เดินไปแบบเขินๆนางเอกจึงพูดขึ้นว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเบนิซิโอเนี่ยไปยืนดูพระเอกที่กำลังซ่อมรถเขาจ้องตาไม่กระพริบอีกด้านหนึ่งรถนางเอกเนี่ยหนักกว่าที่คิดคงต้องใช้เวลานานชันนอนจึงเสนอให้พระเอกไปส่งนางเอกซึ่งอีกฝ่ายก็รีบบอกว่าเธอเกรงใจแต่ชันนอนก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจพระเอกยินดีช่วยเขาเป็นคนดีนะแล้วชันนอนเนี่ยก็เล่าถึงประวัติพระเอกจนทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนพระเอกเดินมาหาชันนอนที่อู่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาขอทำงานหน้าตาเฉยชันนอนจึงทดสอบเขาดูปรากฏว่าเขาเก่งมากๆชันนอนจึงตอบตกลงโดยให้ค่าเหนื่อยครึ่งเดียวพระเอกเนี่ยไม่ต่อสักคำช่างเป็นคนดีจริงๆซึ่งที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าพระเอกเขารับงานขับรถในตอนกลางคืนด้วยนั่นเองครับหลังจากนั้นพระเอกก็ขับไปส่งสองแม่ลูกซึ่งหนังช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พระเอกนั้นได้สนิทสนมกับครอบครัวของนางเอกครับระหว่างนั่งรถทั้งสองเนี่ยแทบไม่คุยกันกระทั่งพระเอกเอ่ยชวนว่าอยากไปนั่งรถเล่นไหมนางเอกก็ตอบตกลงพระเอกก็พาพวกเขาขับรถเที่ยวไปนั่งที่ริมคลองดูน้ำไหลซึ่งพวกเขาเนี่ยดูมีความสุขกันมากๆและวันนี้พระเอกก็แทบรับบทเป็นพ่อของเบนิซิโอและสามีของนางเอกไปโดยปริยายครับพวกเขากลับมาถึงห้องโดยที่พระเอกอุ้มเบนิซิโอที่หลับอยู่ขณะที่นางเอกเดินตามหลังยิ้มอ่อนมองดูพระเอกพอเข้าไปในห้องนางเอกก็บอกว่าไปเที่ยววันนี้สนุกมากเลยแถมเบนิซิโอก็ดูมีความสุขมากๆพระเอกก็ตอบว่าเขาเองนั้นก็มีความสุขเช่นกันทั้งสองจ้องมองกันไม่พูดอะไรอยู่ครึ่งนาทีครับจนกระทั่งพระเอกพูดขึ้นว่าอาทิตย์นี้เขาไม่ได้ทำอะไรเผื่อนางเอกอยากจะนั่งรถเล่นอีกแต่นางเอกไม่ตอบพระเอกก็เดินยิ้มออกมา แล้วฉากก็ตัดมาตอนที่พระเอกนั้นได้พานางเอกไปเที่ยวแล้วครับเขาพาเธอขับรถเล่นในยามกลางคืนของ แอล เอ และหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่กับสองแม่ลูกนี้ราวกับเป็นคนหนึ่งในครอบครัวทั้งพาไปเที่ยวทั้งนั่งดูหนังด้วยพาเบนิซิโอเข้านอนจนวันหนึ่งที่พวกเขานั้นได้นั่งรถเล่นด้วยกันตอนกลางคืนบรรยากาศก็พาไปนางเอกเนี่ยก็ได้ยื่นมือไปจับมือพระเอกความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่นั้นก็เริ่มมากกว่าแค่เพื่อนบ้านกันฉากตัดมาพวกชันนอนเนี่ยก็กำลังเตรียมรถที่จะลงแข่งซึ่งโรสก็ได้มาคุยกับพระเอกจนทำให้ได้รู้ว่าเขาคือโปรดิวเซอร์สร้างหนังชันนอนเนี่ยเป็นคนหารถเพื่อมาเข้าฉากแอคชั่นโรสกับชันนอนทำงานด้วยกันอย่างราบรื่นแม้ว่าชันนอนจะชอบโกงค่าตัวแต่เขาก็โอเคแต่ว่าพวกนีโน่นั้นไม่พวกเขาเลยหักขาชันนอนทำให้เขาเดินกระเพกมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อร่ายยาวจบโรสเนี่ยก็บอกพระเอกว่าที่เขาเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาลงทุนกับพระเอกไปมากอย่าทำให้เขาผิดหวังล่ะฉากตัดมาพระเอกนั่งดูโทรทัศน์อยู่กับเบนิซิโอจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไปขับรถเล่นในตอนกลางคืนเหมือนเช่นเคยแต่วันนี้ก็มีข่าวนางเอกบอกว่าทนายสามีเธอโทรมาอีกหนึ่งอาทิตย์เขาก็จะพ้นโทษเวลาก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สามีของนางเอกก็ได้รับการปล่อยตัวพวกเขาก็จัดปาร์ตี้ต้อนรับการกลับมาในห้องของนางเอกซึ่งสามีนางเอกนั้นมีชื่อว่าสแตนดาร์ดเขากอดลูกชายอย่างคิดถึงขณะที่พระเอกนั้นนั่งซ่อมเครื่องยนต์อยู่ในห้องคนเดียวซึ่งนางเอกขณะที่ปาร์ตี้นั้นเธอก็นึกถึงพระเอกจนได้ออกมานั่งหน้าห้องคนเดียวเพื่อหวังจะเจอเขา และไม่นานพระเอกก็เปิดประตูออกมาเพื่อจะออกไปข้างนอก นางเอกก็ขอโทษที่เสียงดัง ไม่นานสแตนดาร์ดก็เดินออกมาพร้อมกับลูกชาย เพื่อจะเอาขยะไปทิ้งทำให้เขาได้เจอกับพระเอกสแตนดาร์ดก็บอกว่าเบนิซิโอเล่าเรื่องพระเอกเยอะเลย ขอบคุณที่ช่วยดูแล ฉากตัดมาพระเอกก็ไปดื่มกาแฟที่ร้านแห่งหนึ่ง แต่ว่าไม่นานก็มีชายคนหนึ่งเดินมานั่งกับเขา ซึ่งชายคนนี้เคยจ้างให้พระเอกขับรถ เขามาเพื่อจะจ้างพระเอกอีกครั้ง แต่พระเอกก็ตอบกลับทันที ว่าถ้ายังไม่เงียบ ฉันจะกระทืบนายให้ฟันร่วงหมดปากเดี๋ยวนี้ อีกฝ่ายก็ตัวสั่นรีบขอตัวทันที บอกเลยว่าพระเอกของเราเนี่ยบทพี่แกจะใจดี ก็ดูโรแมนติกอบอุ่น บทจะโหดก็ดูน่ากลัวโคตรๆขึ้นมาทันที แล้ววันหนึ่ง พระเอกก็บังเอิญเห็นสแตนดาร์ดที่นั่งบาดเจ็บอยู่ เขาโดนทำร้ายมาอย่างหนัก ซึ่งเบนิซิโอก็เห็นเหตุการณ์นี้ด้วย สแตนดาร์ดก็บอกลูกชายว่าอย่าบอกแม่เรื่องนี้นะ ฉากตัดมาที่บ้านของนางเอก พระเอกเนี่ยเข้าไปคุยกับสแตนดาร์ดเขาถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน คนที่ทำร้ายสแตนดาร์ดเป็นใคร สแตนดาร์ดเนี่ยก็พูดเชิงแซะนิดหน่อยว่าถามไปทำไม จะไปเอาคืนพวกมันงั้นเหรอคนเก่ง แต่แล้วไม่นานสแตนดาร์ดก็บอกว่าพวกมันจะให้สแตนดาร์ดทำงานให้ แต่ว่าเขาไม่ทำก็เท่านั้น พระเอกก็ถามต่อว่างานอะไร สแตนดาร์ดก็บอกครับว่ามันคืองานปล้นโรงจำนำ เพราะว่าเขาติดหนี้ค่าคุ้มครองพวกมันตอนที่อยู่ในคุก ตอนแรก หนึ่งพัน แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ สองหมื่น เหรียญ สแตนดาร์ดก็สบถพร้อมกับบอกว่าไม่รู้พรุ่งนี้แม่งจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ มันขู่ว่าจะเล่นงานนางเอกและเบนิซิโอ พระเอกเนี่ยก็เดินไปหาเบนิซิโอที่นั่งอยู่ในห้อง ซึ่งนางเอกไม่อยู่เพราะว่าเธอไปทำงานครับ เบนิซิโอเนี่ยก็ถือบางอย่างอยู่ซึ่งมันคือลูกปืน เป็นสิ่งที่คนซ้อมสแตนดาร์ดให้ไว้ บอกว่าอย่าทำมันหาย พระเอกจึงอาสาจะขอเก็บเอาไว้ให้ ฉากตัดมาพระเอกไปพบนางเอกที่ร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่เพื่อจะลองถามดูว่านางเอกเนี่ยรู้เรื่องสแตนดาร์ดมากแค่ไหนครับ ซึ่งนางเอกก็รู้เพียงว่าคนที่ซ้อมสแตนดาร์ดเป็นแค่นักเลงขี้เมา นางเอกบอกว่าพระเอกนั้นน่าจะแวะไปเยี่ยมเบนิซิโอหน่อย หลังจากนั้นพระเอกก็นั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวนางเอก ซึ่งสแตนดาร์ดก็เล่าเรื่องที่เจอกับนางเอกครั้งแรกตอนอายุ สิบเจ็ด หลังจากนั้นหนึ่งปีเขาก็มีลูกกัน มันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิต สแตนดาร์ดพูดพร้อมกับมองไปยังพระเอกที่นั่งเงียบตลอดการสนทนา อารมณ์ประมาณอยากจะให้พระเอกช่วยจัดการเรื่องหนี้ของเขา หลังจากนั้นพระเอกก็ทำการขโมยรถคันหนึ่งที่อยู่ข้างถนน และจะใช้มันเป็นรถพาพวกสแตนดาร์ดไปปล้นโรงจำนำนั้นครับ เขายืนคุยอยู่กับสแตนดาร์ดและเจ้าหนี้ที่ชื่อว่าคริส พระเอกบอกว่าเขาจะเป็นคนขับรถให้กำหนดตำแหน่งและจุดนัดพบมา หลังเริ่มงานเขาจะให้เวลา ห้า นาที ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน ห้า นาทีนั้น เขาจะเอาด้วย แต่นอกเหนือจากนั้นต้องหาทางเอาเอง เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการปล้น เขาไม่พกปืน แค่ขับรถ คริสได้ฟังเนี่ยก็หัวเราะออกมา สแตนดาร์ดก็บอกว่างานนี้เขาทำคนเดียวไม่ได้ คริสจึงบอกว่าเขาจะให้บันช์ซึ่งคือหญิงสาวคนหนึ่งไปช่วยปล้นครั้งนี้ พอพวกสแตนดาร์ดเดินออกไป พระเอกก็บอกคริสว่าหลังจากที่ได้เงินห้ามเข้าใกล้ครอบครัวสแตนดาร์ดอีก ถือว่าจบกัน ซึ่งงานนี้เนี่ยพวกพระเอกทำโดยที่ไม่บอกนางเอกครับ ฉากตัดมาวันปล้น พระเอกและสแตนดาร์ดจอดรถอยู่หน้าโรงจำนำ ก่อนลงไปพระเอกก็ชี้ไปที่นาฬิกา บอกสแตนดาร์ดว่าอีก ห้า นาทีเจอกัน สแตนดาร์ดบอกว่าแค่สี่ก็พอ สแตนดาร์ดก็เดินเข้าไปพร้อมกับบันช์โดยที่พระเอกนั่งรออยู่ข้างนอก แต่สิ่งที่มันผิดปกติกลับมีรถน่าสงสัยคันหนึ่ง ขับมาจอดข้างๆรถพระเอก ไม่นานบันช์ก็เดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าเงิน พระเอกเปิดประตูให้เธอ ไม่นานสแตนดาร์ดก็เดินตามมา แต่แล้วเสี้ยววินาทีสแตนดาร์ดเขาก็โดนยิง โดยชายคนหนึ่งจากโรงรับจำนำครับ พระเอกเปิดประตูรถจะลงไปช่วย แต่ก็ไม่ทันแล้ว ชายคนนั้นยิงใส่สแตนดาร์ดไม่ยั้ง พระเอกรีบขึ้นรถและขับออกไปทันที และรถเก๋งที่จอดก่อนหน้าก็ขับตามพวกพระเอกไป สองคันขับไล่ล่ากันอยู่กลางถนน พระเอกพยายามจะสลัดรถอีกคัน ขณะที่บันช์ที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ตะโกนอย่างหวาดกลัว และสุดท้ายพระเอกก็สามารถสลัดรถคันนั้นได้ โดยถอยรถหลอกล่ออีกฝ่ายจนรถคันนั้นพลิกคว่ำไป ฉากตัดมาพระเอกนั่งอยู่กับบันช์ในบ้านหลังหนึ่งพร้อมกับเงินที่ปล้นมาจำนวนหนึ่งล้านเหรียญ ด้านนางเอกก็มีเจ้าหน้าที่มาสอบปากคำเธอว่าเห็นสามีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แต่นางเอกที่เหมือนจะรู้ข่าวว่าสามีเสียชีวิตแล้ว เธอก็เงียบและช็อกจนพูดไม่ออก ด้านพระเอกเขาโทรไปหาเบนิซิโอทำให้ได้รู้ว่าตอนนี้นางเอกกำลังนั่งคุยอยู่กับตำรวจ พระเอกบอกเบนิซิโอว่าเขาจะโทรไปใหม่ ซึ่งข่าวเนี่ยก็ออกว่าเหตุการณ์ปล้นโรงจำนำทำให้คนร้ายเสียชีวิต คนร้ายชื่อสแตนดาร์ดกาเบรียล โดยเจ้าของโรงจำนำให้การว่าผู้ร้ายลงมือเพียงคนเดียว และไม่มีเงินสูญหาย พระเอกที่นั่งฟังอยู่ เขาก็รู้ทันทีว่าเจ้าของให้การเท็จ พระเอกทำการสวมถุงมือ เขาพูดกับบันช์ว่าเจ้าของโรงจำนำเห็นบันช์ถือกระเป๋าเงินออกมา แต่ทำไมเขาไม่พูดอะไรเลย พระเอกทำการล็อกห้อง เขาถามเธอว่ารู้หรือเปล่าจะมีรถอีกคัน บันช์ก็บอกว่าเธอบอกไปหมดแล้ว พระเอกเนี่ยใช้สันมือฟาดเข้าที่ปากเธอ จับหน้าเธอ พระเอกโกรธมาก เขาบอกว่าทำเด็กคนหนึ่งกำพร้าพ่อ ทำพระเอกเกือบเอาตัวไม่รอด ยังมีหน้ามาโกหกอีก ฟังให้ดี ถ้ายังไม่พูดความจริงออกมาได้เจ็บตัวแน่ เข้าใจไหม ทีนี้บอกมา คริสบอกอะไรกับเธอ บันช์จึงยอมบอกว่าจะมีรถอีกคันมาปล้นเรา แต่ไม่ได้บอกอะไรเรื่องเงินนี้ ไม่บอกว่าจะมีใครถูกฆ่า ทำให้ได้รู้ครับว่าพวกคริสเนี่ยจะตลบหลังพวกพระเอก พระเอกก็บอกบันช์พาเขาไปหาคริสเดี๋ยวนี้ ฉากนี้เนี่ยพระเอกของเราดูน่ากลัวมาก แต่แล้วไม่นานก็มีคนพยายามจะบุกเข้ามาในห้องนี้ ขณะที่บันช์กำลังส่องกระจกอยู่ในห้องน้ำ ด้านนอกก็มีชายคนหนึ่งกำลังจะยิงลูกซองใส่เธอ พระเอกที่เหลือบไปเห็นเขารีบยกเตียงขึ้นบัง และเสี้ยววินาทีบันช์ก็ถูกยิงเข้าเต็มๆ เธอเสียชีวิตในทันที มือปืนเนี่ยก็ยิงใส่พระเอกต่อพร้อมกับพังหน้าต่างเข้ามา พระเอกซุ่มอยู่ประตูและเข้าสู้กับมือปืน เขาสามารถจัดการมันได้ และก็มีชายอีกคนหนึ่งที่มาจากประตูด้านหน้า แต่ก็โดนพระเอกใช้ลูกซองยิงฆ่าไปได้ หลังจากนั้นพระเอกก็ไปหาแชนนอน หมอก็ทำแผลให้เขา พระเอกก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้แชนนอนฟัง แชนนอนก็บอกว่าเขาจะไปลองถามโรสดูเผื่อจะรู้จักคริส พร้อมกับตำหนิพระเอกเล็กน้อย ว่าเขาก็เคยเห็นผู้ชายที่ไปยุ่งกับผู้หญิงที่มีพันธะมาเยอะ แต่พระเอกเป็นคนแรกที่ยอมลงทุนปล้นเพื่อช่วยผัวของเธอ บ้าชิบหาย ฉากตัดมาเมื่อพระเอกได้รู้ว่าคริสอยู่ที่ไหน เขาก็เดินถือค้อนไปหามัน ซึ่งคือบาร์แห่งหนึ่งคริสที่กำลังนั่งอยู่กับสาวๆอย่างสบายใจเฉิบไม่นานพระเอกก็เดินมาเขาไม่รอช้าครับใช้ค้อนฟาดที่มือของคริสทันทีพระเอกวางกระสุนที่คริสฝากไว้กับเบนิซิโอใส่หน้าผากของมันพร้อมกับง้างค้อนจะฟาดพระเอกถามว่าเงินที่ปล้นมาเป็นของใครคริสก็ยอมบอกว่ามันคือของนีโน่เพื่อนของโรสพระเอกก็บอกให้คริสติดต่อไปหามันเมื่อพระเอกได้คุยกับลูกน้องนีโน่แต่ปลายสายก็บอกว่านีโน่ไม่ว่างโทรกลับมาวันหลังเถอะพระเอกก็บอกทันทีว่าเขามีเงินหนึ่งล้านที่นีโน่อยากได้และเมื่อนีโน่มาคุยสายพระเอกก็บอกอีกฝ่ายว่าเขาจะนำเงินไปคืนแค่บอกเวลาและสถานที่มานีโน่ก็ถามว่าทำแบบนั้นพระเอกจะได้อะไรพระเอกก็บอกว่าแค่จบเรื่องทั้งหมดนีโน่ถามขึ้นว่าเพื่อนนายจะไม่ว่าหรือพระเอกก็ตอบทันทีว่าฉันไม่มีเพื่อนก่อนจะตัดสายไปนีโน่เนี่ยก็สั่งลูกน้องคนหนึ่งเขาชื่อว่าแทนครับให้ไปสืบมาว่าพระเอกเป็นใครพระเอกไปหานางเอกที่ห้องเขาขอคุยด้วยแต่นางเอกปฏิเสธบอกว่าจะไปข้างนอกแต่พระเอกก็บอกว่าเขาจะไปส่งและระหว่างที่ทั้งสองยืนรอลิฟต์อยู่นั้นพระเอกก็พูดออกมานะเดี๋ยวนั้นว่าจริงๆแล้วสแตนดาร์ดมีปัญหาเขาติดหนี้ก้อนโตตอนอยู่ในคุกเจ้าหนี้จะทำร้ายนางเอกกับลูกถ้าเขาไม่ยอมจ่ายมันสแตนดาร์ดขอให้พระเอกช่วยแต่ทุกอย่างเกิดผิดพลาดพระเอกขอโทษนางเอกเงินยังอยู่กับเขาเผื่อนางเอกอยากได้จะได้พาลูกชายพระเอกยังพูดไม่จบคำนางเอกเนี่ยก็ตบหน้าไปหนึ่งทีพร้อมกับซับน้ำตาตัวเองพระเอกบอกเขาก็แค่คิดว่านางเอกอาจอยากไปจากที่นี่แล้วพระเอกจะไปด้วยจะคอยดูแลแต่ว่าตอนนั้นลิฟต์ก็เปิดมาพอดีพร้อมกับแทนลูกน้องที่นีโน่ส่งมาแทนเนี่ยก็แกล้งขอโทษว่าตัวเองกดผิดชั้นพวกพระเอกก็เดินเข้าไปในลิฟต์และจากนี้ไปก็จะเป็นฉากลิฟต์ในตำนานระหว่างลิฟต์ลงแทนเนี่ยก็จ้องมองพระเอกพระเอกก็รู้ทันทีว่าชายคนนี้น่าสงสัยเขาเหลือบไปเห็นปืนที่อยู่ในเสื้อแทนพระเอกก็ใช้มือจับนางเอกมาอยู่ด้านหลังก่อนจะหันไปจูบเธอซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้ผลักออกทั้งสองจูบกันอยู่ครู่หนึ่งและเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นแทนเนี่ยก็เข้าโจมตีแต่พระเอกก็รู้ทันครับจับหัวอีกฝ่ายโขกใส่ผนังพระเอกโจมตีอย่างต่อเนื่องจับแทนลงพื้นลิฟต์และใช้เท้าจัดการอีกฝ่ายอย่างไร้ปราณีนางเอกเห็นเนี่ยก็แอบตกใจไม่น้อยพระเอกใช้เท้าเหยียบไม่ยั้งเขาเหยียบร่วมๆยี่สิบทีเลยจนศีรษะของอีกฝ่ายเละจนดูไม่ได้และนี่คือฉากในตำนานของพระเอกหนังสุดหล่ออย่าง Ryan Gosling ลิฟต์ก็ลงมาถึงชั้นจอดรถนางเอกเนี่ยก็รีบออกมาทันทีเธอหันมองพระเอกอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองไม่คิดมาก่อนว่าพระเอกจะโหดขนาดนี้ด้านพระเอกก็มองเธอด้วยความรู้สึกที่ไม่แปลกใจนักถ้านางเอกจะตกใจ ฉากตัดมาพระเอกเนี่ยก็ไปหาชันนอนทันทีเขาก็บอกว่ามีคนมาลอบสังหารเขาพวกมันรู้ที่อยู่ได้ยังไงชันนอนเนี่ยก็บอกว่าเขาแค่โทรไปบอกโรสว่าจริงๆแล้วพระเอกไม่ได้สนเรื่องเงินแค่อยากปกป้องผู้หญิงพระเอกโกรธมากเข้าบีบคออีกฝ่ายและถามอย่างเดือดว่านายบอกอะไรกับโรสซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยชันนอนบอกเรื่องนางเอกและที่อยู่ของเธอไปด้วยครับแต่เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไม่คิดว่านีโน่จะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้พระเอกบอกอย่างไม่พอใจว่าทุกอย่างมันพังเพราะนายพระเอกทิ้งท้ายว่ามันต้องตามล่าเขาแน่รวมถึงชันนอนด้วยพระเอกบอกอีกฝ่ายให้ไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวนี้ด้วยหนีไป แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกด้านพวกโรสเขาก็ด่านีโน่อย่างไม่พอใจที่เรื่องบานปลายไปขนาดนี้แทนที่จะรับเงินจากพระเอกแล้วก็จบกันไปพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ถกกันต่อจนทำให้ได้รู้ครับว่าเงินหนึ่งล้านนั้นเป็นเงินของมาเฟียที่เป็นคู่แข่งพวกโรสที่จะมาทำธุรกิจที่นี่นีโน่เนี่ยจึงไปขโมยมันมาซึ่งตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องกำจัดพระเอกและชันนอนมีแค่พวกเขาทั้งสองที่รู้ว่านีโน่เป็นคนขโมยแต่ก็มีคริสอีกคนที่รู้เรื่องนี้เหมือนกันโรสจึงจับมีดไปจัดการคริสที่นั่งกินอาหารอยู่จนเขาเสียชีวิตคาที่โรสก็สั่งนีโน่ไปเก็บกวาดให้เรียบร้อยซะ ฉากตัดมาแชนนอนเนี่ยก็กำลังเก็บของเพื่อจะหนีไปจากที่นี่แต่แล้วก็เจอโรสที่งัดอู่รถเข้ามาโรสก็ถามทันทีว่าพระเอกอยู่ที่ไหนพร้อมกับพูดอย่างอารมณ์เสียว่าธุรกิจของเรากำลังจะไปได้ดีเขาอุตส่าห์ตื่นเต้นที่จะมีชื่อตัวเองอยู่บนรถแต่ตอนนี้มันจบแล้วโรสยื่นมือไปจับมือแชนนอนทันใดนั้นเขาก็ใช้มีดโกนกรีดแขนแชนนอนยับจนเลือดไหลเป็นจำนวนมากไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพระเอกก็มาที่อู่และก็เห็นแชนนอนนั่งหมดสภาพเลือดไหลไม่หยุดและเสียชีวิตไปได้ไม่นานพระเอกก็นำกระเป๋าเงินที่อยู่หลังรถไปด้วยฉากตัดมาพระเอกที่สวมหน้ากากสตันยืนอยู่หน้าร้านอาหารและเห็นนีโน่ที่กำลังหัวเราะอย่างมีความสุขแต่พระเอกยังไม่ลงมือเขากลับไปนั่งที่รถจนกระทั่งพวกนีโน่ได้เดินออกมาและขับรถออกไปพระเอกก็ขับตามพวกมันพอขับไปนอกตัวเมืองพระเอกก็ลงมือโดยขับชนรถนีโน่จนอีกฝ่ายเสียหลักลงข้างทางแต่ยังไม่ได้พลิกคว่ำกาดนีโน่เนี่ยก็ลงไปเช็คสภาพรถซึ่งไม่เป็นอะไรมากนีโน่ก็สั่งออกรถแต่ทันใดนั้นพระเอกก็ขับมาอย่างไวพุ่งเข้าชนนีโน่ทางด้านข้างคราวนี้ไม่เหลือครับรถนีโน่ตีลังกาตกลงข้างทางแต่ว่าเขาก็ยังไม่ตายนีโน่ออกมาจากรถพระเอกในหน้ากากสตันก็ตามเขาไปจนถึงริมหาดและสุดท้ายพระเอกก็ทำการปิดชีพนีโน่ลงที่นั่นฉากตัดมาคืนเดียวกันนั้นพระเอกก็ได้โทรไปหาโรสเพื่อที่จะบอกว่าเขาจัดการนีโน่ไปแล้วโรสจึงเสนอทางออกให้มาจบเรื่องนี้กันโดยได้นัดเจอกับพระเอกวันพรุ่งนี้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้โทรไปบอกนางเอกเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แสนเศร้าพระเอกบอกว่าผมต้องไปที่หนึ่งและคงไม่กลับมาอีกแค่อยากให้รู้ว่าการที่ผมได้อยู่กับคุณและเบนิซิโอเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมวันถัดมาที่ร้านอาหารพระเอกพร้อมแจ็คเก็ตตัวโปรดรูปแมงป่องก็เดินเข้าไปหาโรสที่นั่งรออยู่โรสเนี่ยก็เอ่ยขึ้นทันทีส่งเงินมาให้เขาแล้วผู้หญิงจะปลอดภัยตลอดไปไม่มีใครรู้เรื่องเธอไม่เกี่ยวกันอีกแต่สำหรับพระเอกนั้นไม่พระเอกอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ต้องระวังหลังทุกฝีก้าวที่โรสบอกแบบนี้ก็เพื่อให้พระเอกรู้ความจริงแต่ที่แน่ๆผู้หญิงจะปลอดภัยพระเอกก็นิ่งตลอดการสนทนาแทบไม่เอ่ยแม้แต่คำเดียวและเมื่อตกลงกันได้พระเอกก็พาโรสไปที่รถซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่เศร้ามากครับดนตรีก็บิ้วจนแทบน้ำตาไหลเลยทีเดียวและเมื่อไปถึงท้ายรถพระเอกเปิดหลังรถเท่านั้นโรสก็ทำการแทงที่ท้องพระเอกทันทีแต่เหมือนพระเอกก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วเขาก็ใช้มีดแทงอีกฝ่ายเช่นกันแต่ว่าบทสรุปศึกนี้เป็นโรสที่เสียชีวิตนอนกองอยู่กลางถนนพร้อมกับถุงเงินแต่พระเอกนั้นรอดชีวิตเขาขับรถออกมาซึ่งเวลาเดียวกันนั้นนางเอกก็ได้ไปเคาะประตูห้องพระเอกแต่ไม่มีเสียงตอบรับเพราะว่าตอนนี้พระเอกได้ขับรถออกนอกตัวเมืองไปแล้วแล้วหนังก็ตัดจบไปครับ และนี่คือ Driver ขับดิบ ขับเดือด ขับดุ ซึ่งทำคะแนนจาก imdb ไปที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนน และ Rotten Tomato ฝั่งนักวิจารณ์ได้ไปที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนถือว่าดีมากเรื่องหนึ่งครับ บรรยากาศในหนังเรื่องนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่มีความเศร้าหน่อยๆ ดูอึมครึม แต่ดนตรีเยี่ยมมาก ดูแล้วมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยครับ สามารถหาดูเต็มเรื่องได้ที่ Prime Videos และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ